เรามาเข้าสู่หน้าสุดท้ายเลยดีกว่านะครับผมข้อที่ 18 นะครับเขาให้โจทย์มาในลักษณะนี้เขาถามว่าแล้ว a บวกลบ1มีค่าเท่าไหร่นะครับก็ทำเหมือนเดิมครับทำแต่ละวงเล็บให้เสร็จตรงนี้ก็มีค่าเป็นลบ24ตรงนี้ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับมีค่าเป็น15ถูกไหมครับผม ก็เป็นลบ24บวก15มีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ยก็มีค่าเป็นลบ9ถูกไหมครับผม ตรงนี้ก็มีค่าเป็นลบ9เพราะว่าเครื่องหมายต่างกันนำเลข2ตัวมาลบกัน24ลบกับ15ก็มีค่าเป็น9แต่เนื่องจาก24มากกว่า15แล้วหน้า24ติดลบเลยต้องตอบลบ9นะครับผมก็แสดงว่าลบ9เท่ากับ a คูณ3เราก็จะได้ว่า a เดียวก็ต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับลบ3นั่นเองดังนั้นลบ3ไปบวกกับลบ1ก็ต้องมีค่าเป็นลบ4นะครับ ข้อที่19เขาถามว่าข้อใดเป็นเท็จ เป็นเท็จ หลังจากที่ดูแล้วพบว่าข้อ1เป็นเท็จครับ เพราะจำไว้เลยนะครับผมเศษส่วนเนี่ยตัวส่วนนั้นห้ามเป็น0เพราะจากกอไก่เราพบว่าเป็นลบ20ส่วน0ถูกไหมครับผมเพราะว่า2ลบ2เป็น0เมื่อไหร่ส่วน0เนี่ยเราจะไม่นิยามในทางคณิตศาสตร์นะครับผมห้ามตอบเป็น0ข้อที่2ก็ถูกเพราะว่าลบนะครับผมหารบวกมีค่าเป็นลบเนื่องจากว่ามีลบแค่1ตัวนะครับ ข้อที่3ถูกเนื่องจากว่าลบ6บวก6มีค่าเป็น0 0ส่วน10เท่ากับ0จริงครับผมเพราะว่าตัวส่วนนั้นมันไม่ใช่0ลบ20หารลบ1ถูกต้องเพราะว่าลบตัดลบนะครับผมก็กลายเป็นบวกเป็น20ดังนั้นเลยตอบข้อ1นะครับผมถ้าเศษส่วนเนี่ยแล้วตัวส่วนเป็น0เนี่ยคือจะไม่นิยามนะครับผม ข้อที่20กำหนดให้ m เป็นจำนวนเต็มใดๆข้อความต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อที่1ถามว่าใช่ไหมใช่เพราะว่าเป็นการสลับที่ของการบวกนะครับ ข้อที่3ถามว่าจริงไหมคำตอบก็คือไม่จริงครับผม ถูกไหมเพราะว่า เลขอะไรก็แล้วแต่เมื่อคูณ1นะจะเท่ากับเลขนั้นดังนั้นตรงนี้มันจะต้องเท่ากับ m เลยต้องตอบข้อที่3เท็จข้อที่2จริงไหมอ่ะจริงนะครับผมเป็นสมบัติ ของการบวกนะครับ ข้อที่4 m คูณ0เท่ากับ0คูณ m อันนี้ถูกเพราะว่าเลขที่คูณ0นั้นย่อมมีค่าเป็น0นะครับแล้วก็เลขที่บวก0นั้นก็ต้องมีค่าเท่าเดิมดังนั้นข้อที่3เลยผิดเพราะ m คูณ1ที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องเท่ากับ m ไม่ใช่เท่ากับ1นะครับ ข้อ21เขาบอกว่าเป็นจำนวนเต็มใดๆ ถ้าเมื่อไหร่บอกว่าเป็นจำนวนเต็มใดๆก็แสดงว่ามันสามารถเป็นได้ทั้งลบ0แล้วก็บวกนะครับ โดยที่ a ไม่เท่ากับ0 b ไม่เท่ากับ0และ c ไม่เท่ากับ0ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อเนี่ยข้อ3ผิดแน่นอนเพราะว่าการลบนั้นเราไม่สามารถที่จะสลับที่ได้นะครับ คำตอบข้อนี้คืออะไรครับ คำตอบข้อนี้ลบ a บวก b จะเท่ากับ b ลบ a อันเนี้ยถูกต้องครับผม นะครับ อย่างเช่นบอกว่าลบ5บวก3เนี่ยมันจะเท่ากับ3ลบ5ไหมครับผม ลบ5บวก3จะเท่ากับ3ลบ5ไหมคำตอบก็คือเท่ากันเพราะมีค่าเป็นลบ2ถูกไหม แต่อย่างกรณีข้อที่4เนี่ยสมมุติผมบอกว่า a เนี่ยผมให้เป็น4แล้วกันก็กลายเป็น4หารด้วย2อ่ะผมให้ b เป็น2หาร c หาร c ผมให้เป็น2แล้วกันคำตอบจะมีค่าเป็นเท่าไหร่มีค่าเป็น1ถูกไหมครับผมแต่ถ้าเกิดผมเอา4นะครับผมหารด้วย2อะไรครับผม2หารด้วยอะไรครับ2หารด้วย2นะครับ ถามว่ามันจะเท่ากัน1ไหมไม่ใช่ก็ต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่เป็น4ดังนั้นข้อ4เลยผิดนะครับผม ตรงนี้น้องงงไหมครับผมอันนี้คือผมสมมุติให้ a เป็น4 b เป็น2แล้วก็ c เป็น2นะครับผมเพื่อทดสอบดูว่าสิ่งที่โจทย์ให้มานั้นถูกหรือเปล่าโดยเราจะสมมุติเป็นตัวเลขนะครับ4หาร2เป็น2 2หาร2มันกลายเป็น1นะครับแล้วก็ ตรงนี้เราต้องทำในวงเล็บก่อน2หาร2เป็น1 4หาร1เลยกลายเป็น4เลยไม่จริงนะครับข้อที่22กำหนดให้ m ตามนี้เลยถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องอ่ะข้อ1อ่ะถูก เพราะว่าลบ m หารลบ1ก็ต้องมีค่าเท่า m นะครับ อันเนี้ยก็ถือว่าถูกนะครับผมเพราะว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีค่าเป็นอะไรครับผมฝั่งซ้ายมีค่าเป็นลบ m ส่วนฝั่งขวานะครับส่วนฝั่งขวาก็กลายเป็น m หารด้วยลบ1เมื่อเราคูณเข้าไปแล้วจะได้กับ m เท่ากับ m เนี่ยถือว่าถูกต้องนะครับผมเพราะว่าลบ1คูณ1ก็มีค่าเป็น1 m คูณ1จะเท่ากับ m บวก0ถามว่าจริงไหม m คูณ1จะเท่ากับ m บวก0อันเนี้ยถือว่าจริงนะครับ ข้อที่4 m ลบ1จะเท่ากับ m คูณ0 m คูณ0เนี่ยมันจะต้องเท่ากับ0ดังนั้นนะข้อ4เลยไม่ถูกต้องนะครับ อย่างข้อที่2ถูกเพราะว่า m คูณ1ก็คือ m ถูกไหม m บวก0ก็คือเท่ากับ m m เท่า m ก็ถือว่าถูกนะครับแต่ข้อ4ผิด เพราะว่า m คูณ0จะเท่ากับ0 m ลบ1เท่ากับ0ก็ เมื่อย้ายข้างแล้วก็ไม่จริงครับผมเลยเป็นเท็จเลยต้องตอบข้อที่4ข้อใดมีผลลัพธ์เท่ากับ0มีผลลัพธ์เท่ากับ0อ่ะเรามาดูในข้อที่1แล้วกันข้อที่1ตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับลบ12ถูกไหมครับผม ตัวหลังก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ4บวกกับลบ16ก็มีค่าเป็นอะไรเป็นลบ12ลบไปชนลบเป็นบวกเลยต้องตอบข้อแรกเลยครับผม ส่วนข้อที่ 3 ตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับเป็น 27 ตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับมีค่าเป็น 13 ก็ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ15ตรงนี้ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับลบ10ลบลบ5ก็กลายเป็นลบ10บวก5ลบ10บวก5ก็มีค่าเป็นลบ5ก็ไม่ใช่แล้วครับผม อันนี้ก็เป็น4 12ลบกับลบ8เป็น20ดังนั้นเลยตอบข้อ1นะครับที่มีค่าเท่ากับ0ข้อ24ข้อใดใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่ การเปลี่ยนหมู่นะครับผมตัวเลขนั้นจะต้องอยู่คงที่แล้วก็ เคลื่อนเฉพาะแค่วงเล็บเท่านั้น เลยต้องตอบข้อที่4ครับผม ตัวเลขนั้นจะต้องอยู่เหมือนเดิมอันนี้คือ235แล้วก็235แต่เราจะเพียงแค่ย้ายในวงเล็บเท่านั้นนะครับผมเลยต้องตอบข้อที่4นะครับ ข้อที่1ไม่ใช่เพราะว่าตัวเลขเคลื่อนนี่235แต่นี่เป็น253ข้อที่3ไม่ใช่ข้อที่3คือเป็นกฎของการแจกแจงนะครับข้อที่2ก็ไม่ใช่เนื่องจากนี่235แต่ตรงนี้เป็น523เพราะว่าการเปลี่ยนหมู่นั้นเลขจะห้ามเคลื่อนตำแหน่งของเลขนั้นจะต้องอยู่เหมือนเดิมเราจะย้ายเพียงแค่วงเล็บไปเฉยๆนะครับ ข้อที่25เนี่ยก็คือเป็นสมบัติการแจกแจงนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยมันเกิดจากการที่เราเอา8นะครับผมกระจายในวงเล็บนั่นเองเลยต้องตอบข้อที่2นะครับผมก็ถ้าเกิดน้องๆหรือว่าผู้ปกครองดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมีประเด็นที่อยากจะสอบถามก็ inbox มาสอบถามได้หรือว่าโทรหาผมที่เบอร์ 0894466014 ได้เช่นกันนะครับผมก็ฝากกลุ่มปิดนี้ไว้ด้วยแล้วกันผมจะอัปโหลดวิดีโอคลิปลงไปในกลุ่มปิดนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ